ย้อนไปเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบเก้า อเล็กซานเดอร์ แกรมเบล ได้ประดิษฐ์โทรศัพท์ขึ้นเป็นครั้งแรกที่สหรัฐอเมริกา นับจากนั้นเพียง ห้า ปี ด้วยพระทัยที่แน่วแน่ในการปรับปรุงสยามประเทศให้เจริญทัดเทียมนานาชาติ ทรงมีพระราชดำริให้นำโทรศัพท์มาใช้ในประเทศไทย เมื่อปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ โดยกรมกลาโหมได้ทดลองนำเครื่องโทรศัพท์มาติดตั้งที่กรุงเทพและที่ปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการ เมื่อการสื่อสารผ่านโทรศัพท์เป็นที่นิยม จึงทรงให้จัดตั้งกรมไปรษณีย์โทรเลขและชุมสายโทรศัพท์ขึ้น ซึ่งต่อมาได้โอนให้องค์การโทรศัพท์เป็นผู้ดำเนินงานและขยายกิจการ ด้วยพระวิสัยทัศน์ที่ทรงเล็งเห็นอย่างถ่องแท้ถึงความสำคัญของการสื่อสารผ่านโทรศัพท์ นับเป็นจุดเริ่มต้นรูปแบบการสื่อสารที่เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตให้ดีขึ้นจนถึงปัจจุบัน และนี่คือกว่าจะเป็นไทย